สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอกาสเหมาะได้มารีวิวห้องสักทีนะคะ จริงๆอ่ะตอนนี้รู้สึกห้องยังไม่ได้ลงตัวเท่าไหร่ แต่ถูกบังคับแล้วนะคะว่าคุณต้องลงคลิปภายใน สิบสี่ วัน ถ้าไม่งั้นช่องคุณมีปัญหานะคะ ก็เลยโอเค เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ชมกันค่ะ ถัดมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวที่อ่ามีเคาน์เตอร์นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณโต๊ะทำงานนะคะ ครัวมีให้นะคะ เห็นสีน้ำตาลตรงกลางไหมคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวด้านล่างมีแค่นี้เลยค่ะ ส่วนสีน้ำตาลด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ เป็นเป็นงาน built-in ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะที่เป็น island นะคะ ก็ built-in เช่นกันนะคะ โต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะทำงานที่อเนกประสงค์มากๆ สามารถขยายมาได้อีกเท่านึงนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเล็กๆมาให้สี่ตัว และในส่วนข้างบนนะคะ ก็จะเป็นกรอบรูปค่ะ จริงๆอ่ะตั้งใจเอาไว้ว่าจะแขวนเห็นรูตรงนั้นไหม คือพยายามจะเจาะเองแล้วนะคะ แต่ไม่สำเร็จก็เลยเป็นรูโบอยู่อย่างนั้น รูปก็เลยตั้งไว้ตรงนี้ เลยยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็จะเป็นน้องกวางเนี่ยนะคะ ชอบนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะวางเครื่องชั่งน้ำหนัก นะคะ เครื่องดูดฝุ่น เครื่องซักผ้าของเรานะคะ ด้านบนวางหม้อหุงข้าวงงไหม รู้สึกว่าตรงนั้นมันเต็มอ่ะ ก็เลยมาวางไว้ตรงนี้ และนำกรอบรูปจักรยานนะคะ จริงๆเป็นกรอบรูปอะไรก็ได้แหละ มันเหลืออยู่แล้วมันพอดีนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบไม่ชอบ เห็นรูปลั๊กแล้วก็สายไฟระยงระยางอ่ะ ก็เลยเอาอันเนี้ยมาตั้งบังไว้มันก็เออดูเรียบร้อยขึ้นนะคะ เพราะว่าด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ อยากให้ดู เนี่ยก็จะเป็นมีปลั๊กเนี่ยค่ะ เห็นไหม โฟกัสปะ มีปลั๊กอยู่ก็ซึ่งไม่เรียบร้อยนะคะ ก็เลยเอาอันเนี้ย เนี่ยค่ะ ไว้ก็เลยรู้สึกว่าเออเรียบร้อยขึ้น ซะงั้น ต่อมานะคะ อันนี้เป็นโซนครัวค่ะ ครัวเนี่ยทางโครงการเขามีเคาน์เตอร์ตรงนี้มาให้ ประตูด้านล่างให้อะไรให้นะคะ แล้วก็ เอ่อนำ อุปกรณ์ทำครัวเล็กๆน้อยๆมา แล้วก็ มีต้นข้าวมาประดับตกแต่งกับรูปนิดนึงให้ได้ feel ครัวแบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะมีเครื่องปิ้งขนมปังนะคะ แล้วก็กาน้ำร้อนที่เราจะใช้อยู่ค่อนข้างบ่อยนะคะค่ะ มีเตาไฟฟ้า มีซิงค์น้ำมาให้นะคะ ด้านบนก็เนี่ยค่ะ เป็นที่เก็บของนี่โน่น ส่วนด้านบนเห็นไหมทุกคนอาจจะคิดว่า โอ้โห ได้ใช้ไหมเก็บของอะไร ไม่ได้เก็บอะไรเลยค่ะ เพราะว่าจะใช้ทีเราตัวเตี้ยไง มันใช้ลำบาก ในนั้นก็จะเสมือนเป็น prop เท่านั้นเอง ไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตู้เย็นค่ะ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ก็จะเป็นที่วางถังขยะนะคะ ตรงนี้ก็จะกว้างพอสมควร เพราะว่ามีความจริงจังเกี่ยวกับเรื่องการทำครัวทำอาหารเหมือนกันนะคะ อืม อันนี้ว่าจะหาพรมที่มันโอเคโอเคมากกว่านี้ อันนี้คือจริงๆเป็นพรมที่เหลือจากตรงกลางห้องนะคะ แล้วพอมันเหลือแล้วก็เอ้ยเอามาตั้งตรงนี้ก็ได้ มันเลยดูเหมือนขาดขาด เดี๋ยวหาพรมใหม่มาก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูเคาน์เตอร์ตรงนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นที่แบบเกาะเกี่ยวกับประตู แล้วก็มีของที่แบบวางของร้อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านนี้มุมทำงานที่มองจากด้านนี้นะคะ อ่า มองจากครัวไปบริเวณทำงาน ห้องน้ำ ห้องนะคะ นี่ค่ะ มองจากด้านนี้ออกไปเวลาแบบทำครัวก็แบบ ตรงนั้นทำอะไรอยู่หรอ อะไรอย่างนี้ ซื้อมาน่าจะประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สามพันสองร้อย ไม่เกินนี้นะคะ ส่วนอันนู้นที่เป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นหวายนะคะ น่าจะซื้อจากอีเกียถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็ตะกร้าอันนู้นนะคะ เป็นสำหรับใส่เสื้อผ้าใส่แล้วอะไรพวกเนี้ย ก็น่าจะซื้อจากตามข้างถนนที่เขามาขายกันน่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าจะไม่ผิดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แวบๆตรงนั้นก็คือเทียนหอมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งทำอาหารไปก็จะมีกลิ่นนิดนึง ก็เลยจุดเทียนหอมเพื่อดับกลิ่นนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตค่ะ ที่เป็นไม้ที่สามารถปลูกในคอนโดแล้วสวยมีชีวิตอยู่ได้นะคะ อันนี้อายุเท่ากับการที่มาอยู่คอนโดเลยค่ะ ก็สองปีแล้วนะคะ เนี่ยประมาณนี้ ดูยังอยู่ได้ไม่ตายนะคะ สองอาทิตย์รดน้ำครั้งนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยลืมๆเป็นเดือนเพิ่งรดน้องก็ยังคงอยู่นะคะ แต่ต้องคอยสังเกต ถ้าต้นเขาแบบเอ้ยเริ่มเหี่ยวขาดน้ำต้องรีบรดน้ำนะคะ ส่วนอันนี้เป็นอีกอันนึงต้นกวักดำค่ะ ต้นนี้นะคะ เขาก็ค่อนข้างโอเคเลยอะแบบว่ามีความคงทนสวยงาม คูลๆเก๋ๆนะคะ อืม ไม่ต้องรดน้ำเยอะเช่นกันนะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณทีวีค่ะ ด้านบนก็อะไรไม่รู้นะคะ งงๆรกๆ จะสังเกตว่าทีวีนะคะไม่มีสายมาให้รกตา เพราะว่าสังเกตไหม หลายๆครั้งเวลาเราไปห้องเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือห้องเพื่อนจัดซะแบบน่ารักสวยเชียว แต่ว่าด้านข้างทีวีหรือด้านล่างของเคาน์เตอร์ทีวีเนี่ย เขาจะมีลักษณะ เขาจะแบบมีสายอะไรไม่รู้ว่าพันกันเต็มไปหมดเลย เรารู้สึกว่ามันไม่น่ามองนะคะ อันเนี้ยก็เลยพยายามดีไซน์ทุกอย่างให้เก็บเรียบร้อยอยู่ด้านหลังนะคะ อืม เนี่ยเห็นไหม ไม่รู้เห็นเปล่า นี่ โอเค ก็จะให้เขาเรียงอยู่ด้านหลังนะคะ บางคนบอกว่าเฮ้ยมันเก็บด้านหลังไม่ได้ นะ ก็จะต้องแบบ มาตั้งไว้เกะๆกะๆนะคะ แต่ว่าของเราอ่ะ เราเก็บไว้ด้านในนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอนิดนึง เพราะว่าเจาะเองเลยเนี่ยค่ะ ที่จะชอบมาวางเกะกะนะคะ แล้วก็เจาะรูตรงนู้น อ่ะ อันนี้เราไม่ได้เจาะนะคะ ขึ้นไปตรงช่องนู้น แล้วเสร็จแล้วมาเจาะตรงนี้ เห็นไหม เห็นช่องตรงนั้นไหม เนี่ยค่ะ โอ๊ย มองไม่เห็น เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ อันนี้เราเจาะเอง เนี่ยค่ะ ก็จะเก็บของต่างๆ เพื่อความเรียบร้อยนะ คือถ้าจะรกคือรกข้างในอะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นที่เก็บของนะคะ ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นโซฟานะคะ บริเวณโซฟา หลายๆคนน่ะ บางครั้งเวลาแต่งห้อง เห็นพื้นที่หลังโซฟา เอ๊ะ เราจะทำอะไรดีนะ อันนี้ค่ะ ก็ใช้วิธี เอ่อ ที่อีเกียนะคะ จะมีที่ เอ่อ เป็นแผ่นวางกรอบรูปนะคะ ก็นำมาติดอันนี้ประมาณสามแผ่น นะคะ อ๋อ สอง น่าจะยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบอันหนึ่ง นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีรอยต่อตรงนี้ เห็นไหม อืม เนี่ยค่ะ พอหยิบรูปนี่โน่นมาวาง มันก็จะดูน่ารักดี หลังโซฟาของเราก็จะดูน่ารักนะคะ เนี่ยค่ะ ลองดู อืม นี่นะคะ ก็จะดู เอ้ย โอเค ดูมีอะไรอะไรอยู่ด้านหลังนะคะ ไม่ดูแบบว่างเปล่าเกินไปประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เอ่อ ตอนติดเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ ฉะนั้นรูปที่จะเอามาวางไม่ควรจะหนักเกินไปนะคะ ค่ะ อ่า ต่อมาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่ใช้ เอ่อ นั่งทำงานได้อีกห้องนึงนะคะ ก็สามารถทำงานได้ ก็จะมีหนังสือที่สะสมเอาไว้นะคะ มีหนังสือที่ตัวเองเขียนด้วยนะ เออ วันหลังต้องรีวิวบ้างละ โปรโมทหน่อย นะคะ อันนี้ก็จะแบบวางลำโพงกับต้นไม้นะคะ ตรงนี้ อ่า อันนี้เป็นไม้น้ำเหมือนกันเลี้ยงด้วยน้ำนะ แต่ว่าใบจะเป็นใบกวักมรกตใช่ไหม เพิ่งเอามาเสียบไว้นะคะ เดี๋ยวให้เขาออกราก นี่ด้านนี้นะคะ เป็นขวดนี่นะคะ อืม ตรงนี้ที่เอาลำโพงมาไว้ตรงนี้เนี่ยมีเหตุผล เพราะว่า <laughs> ด้านหลังไม่เรียบร้อยค่ะ เนี่ยเห็นไหม ก็เลยแบบเอามาแอบไว้ตรงนี้ อืม ก็แบบ เอ้ย ตรงนี้ดูเรียบร้อยขึ้นมาเลยปะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงบริเวณนี้กันบ้างนะคะ บริเวณนี้เนี่ยจะ เป็นมุมที่เอาไว้มองค่ะ แทบไม่ได้ทำอะไรเลย คิดว่า เออเป็นมุมที่เราจะเอาไว้ต้นไม้นะคะ เพื่อนๆมาที่นี่กันนะคะ ก็จะชอบเป็นมุมที่ถ่ายรูป เราก็จะมี prop เป็นเก้าอี้ตรงนี้ให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่าว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ แก๊งเดิมของเราเลย เป็นพลูด่างนะคะ อันนี้อยู่มาตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ นี่นะคะ จนเขาเลื้อยลงมาข้างล่างแล้วอะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบปลูกในน้ำทั้งหมดเลยนะคะ นี่ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแก๊งกระบองเพชรต่างๆนะคะ นี่อันไหนของจริงอันไหนของปลอม ตรงนี้นะคะ มีต้นจริงอยู่แค่สองต้นนะคะ ลองถ่ายกันดู อ่า แล้วก็อันนี้ นะคะ อันนี้เป็นต้นดินนะที่เป็นหนามๆยูโฟเบียเขากวางสีเงินนะคะ อันนี้เขาชอบแดดจัดนะ ตากแดดมาเยอะ แล้วเขางอกออกมาก็เลยแบบ เอ้ย เอามาตั้งตรงนี้ ดูน่ารักดีนะคะ ก็เลยแบบยังอยู่ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้นะเห็นไหมที่แบบว่างๆอยู่พอดี สับเปลี่ยนเอาไปตากแดดข้างนอกบ้างนะคะ อยู่ตรงระเบียงห้องนอนเนาะ เห็นต้นข้างๆไหม อันนี้ต้น ต้นอะไรคะ ไทรใบสักถูกต้อง แต่อันนี้เป็นของปลอมนะคะ เพราะว่าไทรใบสักถ้าดูแลไม่ดีเนี่ย อยู่ในคอนโดเขาจะ เฉาง่าย ตายง่ายนะคะ เขาชอบที่อากาศถ่ายเท แต่ว่าถ้าใครเลี้ยงในคอนโดได้ก็คือเก่งมาก เพราะว่าเคยเลี้ยงอยู่เหมือนกัน เลี้ยงได้เป็นปีเลยนะคะ แต่ว่า เขาค่อนข้างเฉาค่ะ ก็เลยไปไว้ที่ออฟฟิศแทนกับที่บ้านนะคะ ก็เจริญเติบโตงอกงามมากเลย อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปมุมอื่นกันบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าประตูนะคะ ก็จะเป็นตู้วางรองเท้าค่ะ แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยก็วางของจุกจิกต่างๆนะคะ แอลกอฮอล์ของที่ใช้ก่อนออกจากบ้านประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีสร้อยข้อมือต่างๆนี่โน่นนะคะ อันส่วนของห้องน้ำค่ะ ก็แคบๆไม่มีอะไร รกๆนิดหน่อย ก็จะมีต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ เป็นไม้น้ำเนี่ย อันนี้เพิ่งได้มาไม่กี่วันเองนะคะ เนี่ยค่ะจะดูน่ารักมาก เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ ว่ารากเขาออกแล้ว นี่เห็นไหมเนี่ยค่ะ อืม ก็จะเป็นแก๊ง ก็จะมีของใช้ที่จำเป็นต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ อืม เดี๋ยววันหลังมารีวิวเรื่องของการจัดห้องน้ำดีกว่า เพราะว่าจริงๆตอนนี้ค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะคะ เดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวมาจัดห้องน้ำกันดีกว่าเนาะ โอเค อันนี้แค่นี้นะคะ แล้วก็จะเป็น ห้องนอนนะคะ ที่เรียบร้อยที่สุดในชีวิตแล้วนะคะ ให้ดูด้านนี้ก่อนนะคะ นี่ด้านนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ คล้ายๆ walk-in closet แต่ว่าเป็นแบบมินิแบบสุดๆเลยค่ะ ซึ่งแบบข้างในก็ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ built in นะคะ ด้านนี้ built in ทั้งหมดเลยค่ะ นะคะ เป็นกระจกอย่างนี้นะคะ ให้ดู นี่ค่ะ เพราะตอนนั้นนะคะ คาดหวังว่ารู้สึกว่าบางวันที่อยากตื่นเช้าอะเราก็จะแบบตื่นมาจิบกาแฟนั่งทำงานแล้วก็ชมวิวนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยไปนะคะแต่ถามว่าแต่ซื้อโต๊ะมาเนี่ยเคยไหมสักครั้งยังนะคะ โอเค ด้านนี้นะคะก็จะเป็นไทรใบสักนะคะปลอมนั่นเองค่ะ ก็ช่วยสร้างความสดชื่นให้เราได้นิดนึง แต่ต้นไม้จริงนะคะ อยู่ด้านนอก อันนี้ค่ะที่จะสลับสับเปลี่ยนกับด้านในนะคะ ให้เขามาตากลมตากแดดตากอากาศบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันค่ะ ก็จะเป็นแก๊งต้นไม้ที่ชอบแดดนะคะ ก็จะอยู่หน้าสุดเนาะ เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแก๊งฟิโลนะคะ ฟิโลนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบแดดนะ แต่ว่าเพิ่งเอามา ถ้าเขาป้อแป้เดี๋ยวเราจะเอากลับไปไว้ที่เดิมที่ออฟฟิศนะคะ อันนี้ชอบแดดมากเลยค่ะ เป็นแก๊งกระบองเพชร ด้านนี้เป็นทิวแลนเซียนะ มีดอกด้วย น่าจะเฉาไปละ อันนี้เห็นไหมคะ เป็นกวักมรกตค่ะ ที่เขาเลี้ยงแบบมีหัวนะคะ มีหัวโชว์ โชว์หัวค่ะ นี่ก็จะเป็นแก๊งแบบน่ารักน่ารักนะคะ แต่อันนี้เขาไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่เลยมาไว้ด้านในนะคะ ชอบแดดแต่ว่าไม่ชอบแดดมาก อันนี้เป็นแก๊งพลูเหมือนกัน พลูปีกนก ถ้าจำไม่ผิดนะ เห็นด้านหลังไหมคะ พลูด่างค่ะ เลื้อยไปข้างล่างแล้วอะนี่ค่ะ แล้วก็ด้านนี้พลูเงินนะคะ อันนู้นโรสแมรี่ค่ะ เวลาทำเมนูน้ำหรือว่าสเต็กเนี่ยก็มาเด็ดได้จากตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก๊งกระบองเพชรที่ซื้อมาต้นเล็กๆนะคะ เหลือน้องเขาเลยเอามาแบบเปลี่ยนกระถางแล้วเขาก็โตขึ้นแล้วก็มีเพื่อนออกมาอีกเยอะเลยอะชื่อนี่นะคะทิวแลนเซียก็มีอยู่ด้านบนแล้วต้นนู้นก็แบบโอ้เรียกต้นอะไรนะพญาไร้ใบใช่ไหมเนี่ยค่ะก็อลังการมาก อันนี้เดฟแตงโมค่ะ จะเหมือนแบบแตงโมมาก น่ารักดี มีความเลื้อยนะคะ หลายๆคนคงสงสัยว่าแบบโอ๊ยชั้นอันนี้แบบเฮ้ยมันพอดีกับระเบียงเลยหาซื้อได้ที่ไหน วิธีการในการเลือกนะคะ ก็วัดก่อนว่าขนาดของระเบียงของเราเนี่ยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไปหาดูใน Shopee Lazada เนี่ยแหละค่ะ ให้มีขนาดใกล้เคียงนะคะ แล้วก็เหล็กคุณภาพที่มันโอเคหน่อย ซึ่งอันนี้นะคะเป็นเหล็กค่ะ แต่ว่าไม่ได้หนามากนะคะ ซึ่งมันก็ดีเพราะว่าประกอบง่ายแล้วก็ไม่หนักนะคะโอเคค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป condotour ของเรานะคะ หรือว่าการรีวิวการตกแต่งห้องวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่อุตส่าห์ดูกันมาจนจบนะคะ หากมีข้อบกพร่องหรือว่าอยากให้แก้ไขส่วนใดนะคะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ